ตอนนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของชุดเนาะที่ถูกออกแบบให้นักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยใส่ไปพิธีเปิดในการเดินเปิดตัวนักกีฬา อืม กีฬาโอลิมปิกที่ปารีสอย่าลืมนะโอลิมปิกเนี่ยสี่ปีมีครั้งแล้วก็เป็นกีฬาที่คนทั้งโลกเนี่ยรอดู โดยดราม่าดังกล่าวเนี่ยเขาก็เอามาให้ดูเลยว่าแต่ละประเทศแต่ละชาติเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์ได้เก๋ไก๋สไลเดอร์อะไรยังไงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเธอ แล้วบ่งบอกอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของแต่ละประเทศ และประเทศไทยเนี่ยกำลังสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์แต่อันนี้ต้องขอ save save มัมอิง save ทีมซอฟต์พาวเวอร์ก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับใดๆการออกแบบในครั้งนี้ แต่ในมุมของเราเรารู้สึกว่าต้องคุยกันแล้ว คือมัมอิงต้องคุยแล้วกับทางทีมนะ ทีมโอลิมปิกนะ ซึ่งประธานเนี่ยก็คือลุงป้อม อืม ลุงป้อมอ่ะเป็นประธานไง ประธานโอลิมปิกต่างๆ ต้องคุยหน่อยนะ อาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยังไง เพราะว่ามัน สี่ห้า วันมันก็จะเริ่มแล้ว ไม่รู้ทันหรือเปล่า แต่ว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาก นี่ขนาดน้องที่ใส่นี่คือดีดีมากเลยนะ หน้าเอยอะไรเอยแล้วเป็นเพื่อนน้องใบเฟิร์นไง อืม น้องก็เป็นนักแบด อืม เท่ที่สุดแล้วนะ ลงบาทรงบาซาเขาไปถ่ายแฟชั่น ad อะไรก็ปังไม่ไหวแต่มาใส่ชุดนี้ยังตุยเลยยังไม่ไหวนะ ชุดมันแก๊สไปนิดนึง แก๊สแอลโลเขาเรียกแอลโล แก๊สไปหน่อย แก๊ส แก๊สที่ไม่ใช่แก๊สบี้นะ แก่เธอ จนกระแสดราม่าดังกล่าวอ่ะ คนเขาก็เลยเอาไป เอาไปใส่เป็น เอ อง เอ ไอ เห็นไหมล่ะ มาว่าเออ เอา เอ ไอ มาออกแบบไหมคุณน้ำมันจะได้สวยๆหน่อย แล้วก็ยังไม่พอเขาบอกว่าถ้าส่งเสริมความเป็นไทยอยากจะอะไรมาก ลามไปถึงบุพเพเลย ลามไปถึงพี่โป๊ปเลยเห็นไหมล่ะ <laughs> มันก็สวยจริงนะ เออ พี่โป๊ปใส่ก็สวยอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วที่เราต้องใส่กันก็คือชุดนี้ เห็นไหมล่ะ สูททรงยาว คลุมปิดสะโพกมีนี่ อ่อม อ่อมบะละเกะเอะมะละกอคุณนา อ่อมร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่อมมาก